เดี๋ยวพอตลอก็อยู่ด้วยกันเนี่ย ตามพบตร
หลีกไม่พ้นที่จะนำมาซึ่งความขัดแย้ง การกระทบกระทั่ง ตลอดจนการละเมิดสิทธิซึ่งกันและกัน จนกลายเป็นปัญหาอันยาวนาน และประกอบด้วยหน่วยงานต่างๆ เป็นจำนวนมากไปสู่ระบบอื่นๆในสังคม ไม่ว่าจะเป็น
กราบเรียนท่าน รองนายกรัฐมนตรี ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง กรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ ผู้บริหารหน่วยงานด้านกระบวนการยุติธรรม ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้อง ทุกท่าน กระทรวงยุติธรรมในฐานะผู้รับผิดชอบฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการ พัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในหน้าประวัติศาสตร์ของการกำหนดทิศทางกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย ภายใต้การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การดำเนินงานของคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติในวันนี้สู่กระบวนการยุติธรรมที่ดี ระบบงานยุติธรรมของประเทศไทยประกอบด้วยองค์กรหลายองค์กร ที่ต่างทำหน้าที่ของตนเฉพาะอย่าง ตามความรู้ความสามารถถึงความสำคัญของคณะกรรมการ ในฐานะกลไกหลักกรรมของงานจะประกอบไปด้วย นอกจากนี้ ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการ การเผยแพร่เคลื่อนยุทธศาสตร์การดำเนินงานของคณะกรรมการและนำเสนอแผนแม่บทสิทธิภาพและนำความสุขมาสู่พี่น้องประชาชนชาวไทยหวังว่าคำปาฐกถาของท่านรองนายกรัฐมนตรี
2549 สำนักงานกิจการยุติธรรมในฐานะฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมทำหน้าที่เป็นศูนย์ส่งเสริมและประสานความร่วมมือการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 30 ท่านซึ่ง
เป็นพลังแห่งความหวัง
คณะกรรมการและคณะอนุกรรมการเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิต เป็นผู้ มีความรู้ ความสามารถ มากกว่าผม และเป็นส่วนสำคัญ และสมควร ต้องรวบรวมเรียบเรียง เนื้อหาสาระ ที่ท่านทั้งหลายมีประสบการณ์มา ค่อนชีวิต หรือเกือบตลอดชีวิต เพื่อนำเสนอทิศทาง บท การบริหารงานยุติธรรม ที่จะกำหนดปี 56 ถึงปี 59 เพราะแต่ละท่าน เป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับจริงๆมีเป้าหมายคือเศรษฐกิจขยายตัว รายได้ต่อหัวเพิ่มขึ้น ถึงแม้จะดูว่า ไม่ใช่งาน ในส่วนของการยุติธรรมแต่มันเป็นสิ่งสำคัญ ของประเทศชาติมีรัฐที่ไหน ต้องมีกฎหมายที่นั่น ความยุติธรรมที่ราชาจะได้รับผลกระทบ การกระจายรายได้มากขึ้นก็ลดช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนร้อน และมีความ เท่าเทียม เสมอภาคกันและจากการภาครัฐ โดยมีเป้าหมายคือกลไกภาครัฐ มีประสิทธิภาพโปร่งใสอยากจะชื่นชม คณะกรรมการปปง. อีกเรื่องหนึ่งคือการค้ามนุษย์ เปรียบเสมือนสมัยก่อนที่เสาชิงช้าเขียวไก่กาวัดปรินายกสมุทรสาครไม่กล้าออกมาก็ดำเนินคดีได้แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีภายใต้การนำท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายผมดูแลกระทรวงแรงงาน เขามีการพิสูจน์สัญชาติ พม่า นายจ้างบังคับขู่เข็นไม่ได้ เพราะเขาประธาน ถ้าหากเดินทางไปครึ่งหนึ่ง หรือ1/3ของแผนแม่บท พระเจ้ารามคำแหงมหาราชตั้งกระดิ่งไว้มาสมัยกรุงศรีอยุธยา ไม่สามารถตัดสินได้ อย่างยุติธรรมอย่างคดีอำแดงป้อม ผมรวบรวมเรียบเรียงและผมอ่านผมไม่ได้สอนท่านแต่หวังพึ่งท่านว่า ความผิดพลาดบกพร่อง ในอดีต ถ้าท่านทั้งหลาย รู้เจตนารมณ์ของรัฐบาล รู้ความรู้สึกของผม ว่าท่านสามารถเปลี่ยนแปลงได้หมด อะไรที่ท่านไปสู่สิ่งที่กับชาติตะวันตกชาติแรกคืออังกฤษ ก็ทำประเทศไทย ไอ้นักโทษ พอ10 วันก็ถวายฎีกาถวายฎีกาการลงโทษสะดุดหยุดลง กรรมการสิทธิ์ก็ตอบว่าผมเข้าใจกระทรวงยุติธรรมก็ต้องมีความรอบคอบส่วนผมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พลังแผ่นดินปราบยาเสพติดก็อยากให้เห็นมรรคผลเพราะข้อเท็จจริงโดยสรุป นักโทษเหล่านี้ไม่อยู่ในเรือนจำยังไม่มีใครเคยถูกประหารชีวิตเลย ผมไปมาเลเซียพบกับนายก นาจิบเล่าให้ท่านฟัง พบกับรองนายกพบรัฐมนตรีมหาดไทยบอกหลังท่านได้เอกราชมาปี2500สิงคโปร์มาเลเซียในมิดเดิลอีสต์คดียาเสพติดท่านประหารหมดถามว่าท่านเคยถูกกดดันไหมท่านก็บอกว่าเคยแต่ท่านไม่ใส่ใจ เพราะเป็นประโยชน์ของประเทศชาติผมเลยบอกท่านต้องช่วยพูดแทนผมบ้าง เมืองไทยวันนี้เราไม่ได้ผลิตยาเสพติดยาเสพติดมาจาก พม่าพอผมพูดก็ถูกตัวเองแต่ผมก็ต้องพูดพอมาจากพม่าเมืองไทยเนี่ยมีกำลังซื้อ เราจึงตกอยู่ในทุกข์ทรมานถ้าเรามีกำลังซื้อน้อย หรือ ที่กัมพูชา ลาวไทยบอกคำ มหาโจรร้าย ที่ผิดทางเสพติด
ท่านรองนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเทพเสนาบุญนะคะในฐานะประธานกรรมการค่ะซึ่งท่านได้แสดงให้เห็น ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะเรามาร่วมทำพิธีเปิด
<laughs>